อ่ะพี่น้อง นี่ ย่างซี่โครงหมูครับ โอ้ย แข็งแรงเลยนี่ นี่ อันนี้เครื่องมันครับ เครื่องตำนะ ขมิ้นก็มี ขิง ข่า ตะไคร้ รวมกันนะครับ หมักใส่น้ำปลาร้าอีกต่างหาก น้ำปลาร้าใส่เลย นี่พี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกลงไปนำ น้ำนัวปลาแดก ใจเลย เนี่ย อ่ะ คลุกเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ย่างซี่โครงหมูใส่น้ำปลาร้า สมุนไพร ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รวมกัน เหลืองเนาะ เหลืองขนาดเลย บ่เหลืองเด้กินเนาะ สร้างว่า จั่งใดล่ะครับ โอ้ สีสันเลยพี่น้อง นี่ โอ้ ยังบ่ทันได้ย่างเลยนี่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ย่างครับ ยังบ่ทันได้ย่าง หมักไว้ก่อน หมักไว้ก่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับคนเมืองศรีกินดีฟรีสไตล์คือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องกินเนาะครับเนาะ คือว่ากินนำกันเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจคนเมืองศรีมาตลอดนะครับ มื้อนี้ย่างนี่พร้อมพี่น้อง นี่ย่างซี่โครงหมูครับผม ซี่โครงหมูหมักสมุนไพรเนาะ สมุนไพรที่แม่กับน้องสาวส่งมาให้นั่นล่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านัวๆ นำย่างเนาะครับเนาะ ก็มีส้มตำนำ ผักก็บ่มีหลายพี่น้อง มีนี่ดิ มะระขี้นกก็มีครับผม ผักกาดหิน ผักกาดหิน แล้วก็ผักอีหยังบุเนี่ย ผักกันจองอีหยังบุ บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มีตำบักหุ่งนำครับพี่น้อง มีข้าวเหนียวนำเด้ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ครับผม ฮ้อนๆ เลิกงาน 5 โมงมื้อนี้พี่น้อง เลิกงาน 5 โมง พี่น้องกินข้าวยังเนาะครับ มา มากินนำกัน มา ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ ที่รับชมติดตามคนเมืองศรีมาตลอด ขอบคุณ 31,000 วิวนะครับเนาะ คนเมืองศรีปลื้มใจแฮง ดีใจหลายๆ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกกำลังใจทั้งประเทศนอก ทั้งเมืองลาว ทั้งประเทศไทยนะเนาะครับเนาะ ทุกจังหวัดเนาะครับเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้คนเมืองศรี บ่ลืมครับผม มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสเลิก 5 โมงก็เลยไปเอาซี่โครงหมูมาย่างหมักสมุนไพร ตำขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูดอีหยังเทิงอันขมิ้นเนาะครับเนาะ ใส่รวมกันเบิดอะ แถมปลาร้านัวอีก <laughs> เนาะ มีตำบักหุ่งเนาะ บ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ก็เห็นเบิ่ง มาพี่น้องมา เว้าหลายก็คือเพิ่นว่าเนาะ มาซิมเบิ่งครับ มา มาพี่น้องมา นี่นะครับผม ส้มตำครับผม ส้มตำคนเมืองศรีคือเก่า นี่ครับ ใส่ตอน ปลาร้านัวๆ ตอนปลากระเดือคือเก่าเลยพี่น้อง สุดยอดครับผม มะระ กรอบๆ แซ่บคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ ส้มตำก็ ตำเองล่ะแต่บ่ ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ปาดโธ่ ที่เป็นโค้งเลยพี่น้อง พูด นี่พี่น้อง อื้อหือ สุดยอดเด้อ มันหอมสมุนไพรพี่น้อง สมุนไพรที่เฮาตำใส่เนาะ ทั้งขมิ้นทั้งขิงข่าตะไคร้ รวมกันหมด โอ้ แซ่บ แกมตำบักหุ่งเนาะ ชนกัน มะระขี้นกเนาะ ขมๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปาดโธ่ จัง คนเมืองศรีว่าจังพี่น้อง กัดกระดูกอ่อนขาดเนาะ อื้อหือ ดูก่อนพี่น้อง เพิ่นคือบ่หลุดจากกัน หอมสมุนไพร ขิงข่าตะไคร้แฮงพี่น้อง ขมิ้นเพิ่มสีสันไปอีกเนาะครับเนาะ ตำบักหุ่งครับผม บ่ สุดยอดแฮงพี่น้อง เข้ากันเป็นหยังโลด กับตำบักหุ่ง มาหาแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บแล้วเนาะ กินอยู่ห้องเช่าคือเก่าพี่น้อง ปีนี้เมือบ้านบ่ได้ บ่ได้ไปกราบแม่จ้อย บ่เป็นหยังหรอกนะครับเนาะ โทรไปก็ไหว้ได้คือเก่าล่ะ พระคุณ ว่าซุมื้อก็ ก่อนสินอนก็ไหว้คือเก่า มีกล้องคือเก่า เบิดพี่น้อง เข้ากันคัก มันกินได้แค่ก้อยแค่จุเนาะพี่น้อง กินกับส้มตำก็แซ่บคือกัน ขอโทษพ่อพี่น้อง ถือว่า สุดยอดเลย หมักสมุนไพร มาอีกแล้ว โอ้โอ้ย หลุดซะเนาะ ซี่โครงบุญมา <laughs> ซี่โครงมันมีอยู่นี่พี่น้อง เล่มให้เบิด รู้สึกว่าของแซ่บสิเบิดละ เข้ากันขนาดพี่น้อง ย่างซี่โครงหมู บ่ว่าแต่แจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อ ที่ของส้มตำก็สุดยอด ตอนนี้ก็สายพานคือสิย่านครับพี่น้อง เบิดเครื่องกล่อง ปัดโธ่ อุ้ย ผมต้องกินพี่น้องเบิ่งเนาะ ตั้งแต่โควิดมา ซิโนแวคก็ได้อัปโหลดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อัปให้พี่น้องเบิ่งว่าอาการเป็นจั่งใด ก็สู้ๆไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเพิ่นก็ให้ไปฉีดคือเก่าเนาะ พนักงาน กินบ่เบิดก็ผิดตกขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สายพานยานล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมติดตาม คนเมืองศรีกินดีฟรีสไตล์คือเก่านะครับเนาะ ขอบพระคุณ 31,000 ซับเนาะครับเนาะ คนเมืองศรีที่บ่เฮ็ดให้ผิดหวัง สิสู้ต่อไป สิพยายามหาโมเมนต์ดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือรับชมคือเก่านะครับเนาะ ก็หากทุกคลิปที่อัปโหลดไปผิดตกก็ขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าก็คนเฮามันก็สิเฮ็ดดีเบิดทุกอย่างมันก็บ่มีดอกพี่น้องเนาะ มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่องคนเมืองศรีกินดีฟรีสไตล์ ฝั่งขวา ข้างล่างขวามือเด้อพี่น้องเด้อ ขอเป็นกำลังใจคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีสุข เจริญเจริญนะครับเนาะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคร้ายทั้งปวง คือโควิด-19 เป็นต้น ขอให้ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญเจริญ ร่ำร่ำรวยๆเด้อครับเด้อ มื้ออื่น ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คนเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับผม